สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะฮะนิก BAM SKAM และ อิ่มอุ่น BAM SKAM อิ่มอุ่น BAM SKAM
อีบุญบาสกา
อ่าครับผมอิ่มอุ่น BAM SKAM อ้าวแก๊ง BAM SKAM นั่นเองวันนี้นะครับผมพวกเราจะมาทำการทดลองเรียกว่าทดลองได้ไหมเออทดลองแล้วกันเรียกว่าทดลองนะผมทดลองกินใบอะไร
ใบกระท่อมครับผม
ใช่แล้วครับผมโอ้โหใบกระท่อมบอกเลยว่าตั้งแต่ถูกกฎหมายนี่คือแบบว่ายอดฮิตโอ้โหทุกคนกินกันแบบว่าใช่ไหม
ใช่
กินแบบพ่อก็กินทุกคนกินหมดนะฮะแต่เราเนี่ยด้วยความเป็นแบบว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผมก็เลยยังแบบยังจะแบบว่าเอ่อเข้าไม่ถึงนะฮะมันขมแต่วันนี้
ใช่
ผมได้คิดวิธีการแก้ปัญหามาให้เพื่อนๆแล้วว่า เนี่ยกินกับอะไรบ้างบางทีเฮ้ยใบกระท่อมมีประโยชน์นะลองกินกับไอ้พวกนี้ที่เผื่อมันแบบว่าเข้ากันกินได้ทุกวันให้อารมณ์เมี่ยงคำอ่า
มี ใช่
อย่างแรกเลยวัตถุดิบที่เราเตรียมมานะครับผมก็คือ
ช็อกโกแลตครับผม
อ่าช็อกโกแลตและต่อไปก็คือ
น้ำข้นครับผม
อ่าแล้วก็
กาแฟ
อ่ากาแฟเนี่ยนะครับผมก็จะจะเป็นและลิ้นพันกาแฟก็คือจะแบบว่าผู้ใหญ่เขากินกันกินกับกาแฟเนี่ยคือ
<laughs> แล้วก็มี
แล้วก็ เอ็มร้อย
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบนี่ก็คือจะผู้ใหญ่เขากินกันสูตรนี้คือผู้ใหญ่กินเลยนะครับและ
ใช่ วาซาบิกับปูอัด
ปูปูอัด อ่าปูอัดนี่เดี๋ยวเราจะ เอามากินกับใบนี้ด้วยเพราะว่าให้ feel เหมือนอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่าญี่ปุ่นห่อห่อหน่อยเออแล้วก็นี่วาซาบิกินเพียวเลยกับใบกระท่อมและสุดท้ายก็คือ
มันแบบสาหร่ายแบบนี้
เออมันสาหร่ายใช่ไหมห่อแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทูน่านะครับผมอ่าแต่ก่อนจะเข้าแบบว่ารายการอย่างเต็มตัวเนี่ยอ่าอิ่มอุ่นมีมุกจะเล่นไหม
แม่
เฮ้ยเล่นเล่นให้เขาดูซะหน่อยมันเป็นยังไง
กินน้ำต้องใส่แก้วกินต้มยำต้องใส่หม้อไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่เลท่าว่าจริงๆแล้วพี่มันหล่อเท่
อ่า เออ เออ ปั๊ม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 โอ้โหบอกเลยนะครับว่าเปิดรายการมาอลังการงานสร้างจริงๆมา ไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับและนะครับผมสิ่งที่เราจะเอาเป็นอันดับแรกเลยก็คือ
ช็อกโกแลต
เย้ช็อกโกแลตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่หมุนชิมก่อนนะครับว่าช็อกโกแลตตัวนี้รสชาติเป็นยังไงโอ้ยแตกช็อกโกแลตแตกอ่ะชิมหน่อยให้พี่หมุนชิมพี่หมุนชิมเอ๊ะลิ้นพันพี่หมุนชิมหน่อยเป็นยังไง
โอ๊ย นี่ <laughs>
เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
ก็หวานอ่ะ
อ่าคือช็อกโกแลตหวานเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบบอกเอ่อเปรียบเทียบกับคิทแคทอันไหนอร่อยกว่ากัน
ก็พอๆกันนะ
เป็นไงพอๆกันเนาะโอเคเอาล่วงล่วงอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการชิมใบกระท่อม เรียกว่าชิม กับช็อกโกแลตหรือกินเรากินเพียวก่อนดีไหม
กินเพียวๆก่อนเลยก็ได้
เนาะเพียวๆก่อนเนาะเพื่อจะได้แบบว่ารู้รสชาติมันก่อนเออแต่ขออนุญาตไม่กินทั้งใบนะกินเพียว
ใช่
นะฮะ
<laughs>
เราขอกินแค่นี้พอโอเคไหมขอกินแค่นี้พอนะครับโอเคพร้อมนะอีบุญเคยกินไหม
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ไม่เคยนะ
อยากอยากลองกินไหม
อยาก
จริงอ่ะแต่อย่ากินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมุนมาด่านะนิกนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนด่าปุ๊บอ่าเราจะไม่มีไม่หารร่วมนะครับอ่ะพร้อมนะฮะหนึ่งสองสามอันนี้บอกเลยว่ากิน
<laughs>
ครั้งแรกผมเคยกินเอ่อ
เคยกินแล้วแบบชุบแป้งทอดชุบแป้งทอด
นานแล้วชุบแป้งทอด จะอ้วกผมบอกเลย อ่ะครั้งนี้ผมจะมาแก้มือผมเตรียมใจมาแล้วนะฮะหนึ่งสองสามไป
ขมไหมดิ
อืม
อื
อืม
มเป็นไง เป็นไง
พลังใบ บอกกันเลยนะครับว่ากินเพียว
ขมขมเหรอ
ขมปีเลย กินเพียวขมมากนะครับ
<laughs>
ขนาดผม ขนาดผมกินไปแค่นิดเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองกินของช็อกโกแลตอ่ะจริงๆผมเตรียมมาแบบเจ็ดแปดใบเลยแต่ผมว่าเอาจริงๆกินแค่แบบว่าอย่างละมิกมิกก็พออ่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เดี๋ยวช็อกโกแลตเดี๋ยวผมจะมาลองกินกับนี้นะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวให้พี่มุนบีบให้เราเลยดีกว่านะครับ
อันนี้นะอันนี้นะเอ้ยเดี๋ยว
อ่าพี่มุนผมยังขมติดปากเลยเนี่ย
เอ้ย
อ่ะให้พี่มุนบีบให้เราเลยเอออันเดียวพอเอาหกมาแล้วเอาไปกันใหญ่เอา
เอานิดเดียวพอนะนิดเดียวพอนะ
เออ <laughs> เต็มมือเลย โอ้โอ้ไปกันใหญ่เลยโต๊ะเริ่มหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าตาก็เช็ดเอง
โอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มนะครับมาหนึ่งสองสามลุย
ทำไมอ่ะมัน เป็นไง ทำไม ยังออกช็อกโกแลตไอ้ยังออกกระท่อมอยู่ดีเหรอ
ขมเหมือนเดิม โอ้โหบอกเลยนะครับว่านะฮะ ช็อกโกแลตเมื่อกี้อืมผมว่ายังเอากระท่อมไม่อยู่มันหวานแค่แบบนิดเดียวอ่ะอันนี้ว่านะ
ไปคายทิ้งมาแล้วเนี่ย
เออมันหวานแค่แบบหวานแค่ได้แค่แป๊บเดียวแบบเหมือนหวานแค่มีช็อกโกแลตพอช็อกโกแลตเริ่มจางกระท่อมก็เริ่มพุ่งนะฮะ
แน่
รู้สึกว่ายังสู้ไม่ได้เต็มสิบเอาไป หนึ่งคะแนนนะอีบุญให้กี่คะแนน
โอ้ ประมาณ สิบเต็มสิบให้
จากจากจากคนที่ไม่ได้กินแล้วดูปฏิกิริยาได้กี่คะแนนเต็มสิบ
ก็ประมาณแปด
แปดโอ้แปดนี่คือความขมใช่ไหม
ใช่
อืมส่วนนั้นอีกให้หนึ่งคะแนนเพราะเอ้ยหนึ่งคะแนนเป็นความไม่อร่อยนะครับผมต่อไปจะเป็นนมข้นหวานพาเลทนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะให้พี่อิ่มอุ่นนะครับผมชิมก่อนว่านมข้นหวานตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงอร่อยกว่าชาวบ้านหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวนานิกบีบให้นานิกรู้ใจพี่อิ่มอุ่นอยู่แล้วอ่ะ เอามือป้ายเลยไปจัดไปอันนี้จัดไปเป็นยังไง
เอามา น้ำข้นหวานเสียเปล่า
ไม่เสีย
ไม่ค่อยหวานเลยอ่ะ
ไว้หลายเดือนแล้วไม่เสียหรอกแฮ่ ไม่เสียไม่เสียโอเค มาเดี๋ยวเราลองกินขนมข้นหวานนะครับเอานี้แล้วกันเอาใบแบบหยุ่มๆพอน้องใบเล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วค่อยหนักเครื่องเอาหนักไอ้พวกนี้นะฮะจริงๆผมว่าผมต้องมีทิชชู่ไว้ข้างกายแล้วแหละจริงๆนะฮะเผื่อใครทิ้ง
แบบว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราจะบีบกันเลยนะครับผมอันนี้แหละคืออันนี้คืออันดับที่สองนะฮะไปลุย อืมอืม
ก็หวานนะ
ลุย ลุย
เออ
ลุยอืม
ดีกว่าช็อกโกแลตไหม
อืม
ก็ประมาณ
ถ้าดีกว่าไหมนะนึกว่า พอๆกันแต่นี่หวานกว่า อันนี้จะมีความหวานมากนะครับผมหวานแบบหวานหวานมันก็เลยเคี้ยวได้นานกว่าหรือผมบีบเยอะกว่าก็ไม่รู้นะฮะสูตรต่อไปคือสูตร
กาแฟ
กาแฟนะครับผมสูตรที่ผู้ใหญ่เขากินกันเออแต่อันนี้
<laughs>
ขออนุญาตนะแม่พี่หมุนชิมนะครับผมว่าเดี๋ยวน้องนอนไม่หลับนะครับ เดี๋ยวนานิกชิมให้เอง
เลย
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ อืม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  กินผิดนะเมื่อกี้กินผิดนะต้องให้เห็นโลโก้นะ
เออสปอนเซอร์ด้วยนะต้องสปอนเซอร์ด้วยนะ
ต้องเข้านะต้องเข้านะนี่เนสกาแฟเข้าได้นะครับ
ต้องเข้านะ
กาแฟตัวนี้อร่อยนะครับนุ่มมีความลาเต้นะครับแอ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใบต่อไปกันเลยนะฮะเอาแค่นี้พอผมว่าผมเด็ดมาเยอะเกินไปนะครับเพื่อนๆนะ แล้วตอนตอนพ่ออีหมุนกินเขาเขากินยังไงนะกินกาแฟก่อนหรือใบกระท่อมก่อน
ก็แบบ ใบใบก่อนใบก่อน
งั้นอันนี้ขอรับสูตรแล้วกันอันนี้ขอ
เออ
กาแฟก่อนแล้วอันนี้ตาม โอเคพร้อม
มันขมอ่ะขมกับขมมันก็ไม่เข้ากันนะครับทุกคน ขมมันก็ขมอยู่ดีอะเพราะกาแฟมันก็ขม
อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ บอกเลยครับว่า
ว่า
ไม่ได้
อ่า
เต็มสิบเต็มสิบพี่หมุนว่าเท่าไหร่ดีกาแฟตัวนี้
ก็ อันนี้เหรอ
อืม
ขมกับขมมันก็แบบไอ้นี่กันใช่ปะ
ไปกันใหญ่เลยเนาะมันจะมีความไปกันใหญ่เลยใช่ไหม
ให้ประมาณห้าพอ
อืมโอเคจัดไปความอร่อยใช่ไหมห้านี่คือความอร่อยความขม
คำขม
ความขมโอ้ยนั่นนี่ให้เก้าหรือสิบเลยมันพอกันเลยและต่อไปนะผมจะเป็น เอ็ม ห้าสิบอ่า
ร้อย
เป็นสูตรที่ผู้ใหญ่กินกันเลยใช่ไหมมุน
ใช่แบบกินแบบเยอะกว่ากาแฟ
อืม ใช่ผู้ใหญ่เขาจะกินกระดกไปเคี้ยวไปมัน
เน้น เน้นกว่ากาแฟอีกอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะหวานใช่ไหม
ใช่มันจะหวาน
ใช่
เพราะว่าเอ็มร้อยมันมีความเปรี้ยวด้วย
ชิมหน่อย อืม
มีความเปรี้ยว
ใช่ ตัวโอ้ยคันตา เอ็มร้อยเนี่ยจะมีความหวานเปรี้ยวเฉพาะตัวนะครับผมนะ
ใช่
เดี๋ยวลองจะมาชิมกับ ใบกระท่อมเหมือนเดิม
ใช
โอเคไหม่อ่าอีหมุนต้องบอกเพื่อนๆนะว่าคนที่ดูนะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะกล้องมุมเดียวเอออย่านะเพราะว่าเราไม่มีคนถ่ายใช่ไหมมุนเพราะเราตั้งถ่ายกันเลยนะครับผมนะ
อย่านะอย่านะ
ยังไม่มีทีมงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับฝากติดตามช่องBAM
อืม
SKAM นะครับผมอ่ะเรากินเลยนะฮะเดี๋ยวเรากินกันต่อเลยมา
เดียวเองเหรอ
เฮ้ยนี่เดียวพอกินเยอะนั่นนี่เอ่ออีหมุนว่านั่นนี่ควรกินอันไหนก่อนดี
กินนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ก่อนเนาะ
ได้
ได้โอเคเดี๋ยวเราจะลองกินอันนี้ก่อนเลยนะครับ
รู้สึกว่า ก็เหมือนคนปกติกิน
เฮ้ย
ทำไมอร่อยเหรอ อร่อยอะดิติดใจดิ ติดใจดิอุ้ยติดใจดิ ใจ อร่อยไหม
ถามว่าขมไหมผมว่านะตั้งแต่กินมา สามตัวเนี้ย เอ็มร้อย
ช็อกโกแลต
เอ็มร้อยได้สุด
อ่ะ
จริง นะอิมุน เอ็มร้อยมันจะมีความหวานอมเปรี้ยว
ใช่แต่คนปกติเขาก็กินกับเอ็มร้อยก็น่าจะอร่อยนะ
เออ ถึงว่าคนกินเยอะครับผมมันไปกันได้นะฮะ จริงเต็มอันนี้คือสิบเต็มสิบไปเลยเอ
อันนี้ สิบเลยสิบเลย
อให้คะแนนเหมือนกันและต่อไป
ปลูอัด
สูตรนี้ที่รอคอยปูอัดนะครับผม
ซาซิมิเลย
เราจะมาในซาซิมิเลยนะฮะ
ซาซิมิเอาเอาใบใหญ่เลยไหม
ขั้นตอนแรกก็คือ เอาใบเล็กก็พอเหมือนเดิมดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคประมาณนี้เอ้ย
อ่า
ดู
เฮ้ยโต๊ะไหล อ่ะ เนี่ยขอเล็กลงอีกนิดนึง
ทำไม
เล็กเล็กลงมาอีก
นายบอกจะค่อยใหญ่ๆขึ้นไง
โอ้ยไม่ไหวหรอก เรายังเคี้ยวกระท่อมมือใหม่อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งปูอัดออกมานะฮะ เราอย่าไปกินเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวปูอัดเดี๋ยวก็จะมี คนกินแทนนะฮะ อีหมูว่าเราต้องใส่วาซาบิไหม
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยกินทีละอันค่อยกินทีละอัน
เอาล่ะวาซาบิแยกนะ
โอเคแยกแยก
อ่านะครับอันนี้คือจะเป็นปูอัดกับ ใบกระท่อมนะฮะกินแบบว่าห่อเลยนะ
พอเลยพอเลยแบบสาหร่ายเลยไปญี่ปุ่นเลย
สาหร่าย แบบญี่ปุ่นนะ เออพร้อมนะครับผมมาอีมุนอยากชิมไหม
ไม่
นี่ในขณะที่เรากำลังกินในเนี้ยอีมุนก็คือซัดกับอ่าโชยุเลยนะครับผมก็คือฟินๆเลยกินฟินๆเลยไอ้นี่คือกินลำบากนะฮะอย่าไปหากิน
<laughs> มือมันเปรี้ยว
มาเดี๋ยวเราจะกินให้ดูมาหนึ่งเฮ้ยหรือว่าเราใส่โชยุช่วยดีนิดนึงได้ไหม
ก็ได้
นิดนึงได้ไหมเออลองนิดนึง
อะไรนี่
เออลองดูนิดนึงไอ้นี่ไอ้นิดนึงอันนี้ติดเค็มโอเคมาพร้อมนะครับผมเพื่อนๆดูนะหนึ่งสองสามไป
อืม ซาซิมิ ญี่ปุ่นเลย
อืม อันนี้พูดจริงๆนะ
อร่อย
กะเอ็มร้อยดีกว่าแต่ถามว่า
อร่อย
ถ้าอยากได้เคี้ยวเนื้อมีความเนื้อเนื้อปูอัดอันนี้ก็อร่อยเรียกว่าปูอัดอร่อยรองลงมาจาก เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยนี่จะกินง่ายปูอัดอันนี้จะมีความขมอยู่นะ อีบุญนึกออกไหมมันจะมีความขมแบบขมมากอยู่แต่
ใช่เพราะมันไม่มีความแบบเปรี้ยวๆไง
อืมแต่แต่มันได้สัมผัสของเนื้อปูอัดได้กลิ่นอะไรที่แบบมากบ ใบกระท่อมนะครับผมถ้าพูดในเรื่องคะแนนในส่วนตัวนี้เขาเรียกปูอัดกับใบกระท่อม
เก้า
เก้าเต็มสิบใช่ไหม
ใช่เก้าสิบ
ตอนนี้ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับต่อไปไอ้นี่เพื่อนตอนนี้
อ้าว
request มา ว่าใบกระท่อมกับวาซาบินะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบีบให้บีบให้บีบให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
เอ้ยนายบีบเองดีกว่าอิมุนอิมุนกินกินวาซาบิโชว์ไหม
ได้เอามาเลย
ตอนนี้ว่าแบบว่า
กินได้หมด
แฟนแฟนคลับอยากดูอ่ะ
กินได้หมด
เดี๋ยวเราให้ดูนะเดี๋ยวดูนะอ่าดูนะ
ดูนะดูนะดูนะ นี่จริงๆนะ
อ่า
อันนี้คือวาซาบิของแท้เลยนะไม่ได้ปลอมนะ
อ่า อ่าดูดู
ดูนะ ไม่เผ็ด
เป็นไง
ไม่เผ็ดเลย
เป็นไง นี่นี่ติดเท่ซะแล้วติดเท่ซะแล้ว มาเดี๋ยวเรากินกับวาซาบิโชว์นะฮะ ผมว่ามันน่าจะ
ขมขมปิขมขมไอเนี่ยอะไรนะ
ไป อ่า
ขมขมเผ็ดเผ็ด
อ่าจะมีความขมๆเผ็ดเผ็ดนะครับ ไอ้เพื่อนๆดู เนี่ยมองไม่เห็นแน่เลยกล้องไม่โฟกัส
คือวาซาบิ
มันจะแบบวาซาบิหนาเลยนะเนี่ยแบบเอาหนาๆเลย
อืมหนาเลย
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะครับนะ อีหมูว่าเป็นไงมันจะรอดไหม
ก็คิดว่านันนิกน่าจะให้ประมาณหกมั้ง
อ๋ออาจจะต่ำก็ได้นะพร้อมมาหนึ่งสองลุย
ไม่ได้
อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ อย่าอมเลยน้องพี่ขอเตือนน้องเอาไว้
อย่างนี้ต้องเต้นเต้นเต้นย่อยเอ๊ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
คือทุกคนคือจะบอกว่า
มันไม่ได้อะ วาซาบินี่คือไม่ได้ ไม่ได้มากๆ
แบบ
เต็มสิบเอาไปเลยศูนย์
ช็อกโกแลตยังดีกว่าช็อกโกแลตยังดีกว่าเยอะ
ขม
ประมาณช็อกโกแลตดีกว่าไหม
ใช่ช็อกโกแลตดีกว่านะครับ มาสุดท้ายแล้วคือ
ทรูน่า
ทูน่าอ่าได้พี่หมุนกินกินโชว์สักนิดนึง
เป็นแมวเป็นแมวเป็นแมวอาหารแมวเป็นแมว
อ่าเป็นแมวต้องกินทูน่านะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอกินนิดนึงอ่ะ
ทูน่า โอ้ยอันนี้เดียวพอไม่ชอบไม่ชอบไม่เอาอันนี้เดียวพอ
อืมทูน่านี่อร่อยเนาะ เฮ้ยผมไม่ชอบกินทูน่าเหรอ
ไม่ชอบ
อืม
เหมือนอาหารแมวแมว
มา ถึงเวลา <laughs>
ไม่อร่อยเลยไม่ชอบเหมือนอาหารแมว
ถึงเวลา
ขอช็อกโกแลตหน่อย
อันสุดท้ายแล้วครับผมทูน่านี่ผมไว้ท้ายสุดเลยนะผมว่าผมคิดว่า
อร่อยไม่อร่อย
เออเพราะนั่นคิดว่ามันอร่อย
อร่อย
อันนี้คิดว่ามันน่าจะไปได้ กว่าใครเพื่อนนะครับมาเดี๋ยวเราจะลองดูกัน
อืม
อันนี้นะทูน่านะแล้วเดี๋ยวเราจะอ่ะ
แค่จังหวะ
มาพร้อมสามหนึ่งแล้วนะมุมนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับผมทูน่านะครับอ่ะพร้อมนะครับหนึ่งสองสามไปลุย
อร่อยไหม
อืม อืม
กว่าที่คิดไม่อร่อยกว่าที่
โหยแล้วบอกเลยนะครับว่าอืม
อืม
ทูน่าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมผมว่ามันไม่เหมาะเนาะพี่บุญเนาะ
ใช่น้องอุ่นคิดว่ามันน่าจะแหวะแต่นั้นที่บอกว่าอร่อยน้องอุ่นก็อ่ะอร่อยก็ได้
อืม เออเนี่ยคิดว่ามันจะอร่อยนะครับผมก็เลยเอาไว้ท้ายสุดแต่ที่ไหนได้ ไปหนักเลยหนักเลย สรุปเลยนะครับผม ใบกระท่อมกินกับอะไรอร่อยสุดเอ็มร้อยนะครับผมและรองลงมากินกับอะไรง่ายสุดรองมาก็จะคงจะเป็นอะไรนะที่นี่บอก
เอ็มร้อยห้าสิบ ปวดไหมอะ
ปวดเออปวดก็ได้อยู่
น่าจะปวดไหม
จำไม่ได้แล้วนะอันไหนอร่อยสุดลืมเลยแต่อ่ะ
อันนี้อร่อยสุด
สรุปให้เลย
อันนี้อร่อย
เอ็มร้อยกินกับ เอ็ม ร้อย คือดีมากนะครับผมกินกับ
ใช่
เอ็ม ร้อย คือยังยังโอเคเลย
เพราะมันมีความหวานความเปรี้ยว
ใช่ความเปรี้ยวหวานนี่คือโอ้ยโฟลเลยนะ
อยู่ โซเล็ก
ก็คือลุยได้ทุกงานโอ้ย
ว่าไงอะเขากินกันเยอะที่สุดอะอันเนี้ย
เออถึงว่าเขากินกันเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมทูน่าเปล่าๆอืมอร่อย
ก็อร่อย อาหารแมวเลยอาหารแมวเลย
เพื่อนๆก็อย่าไปหากินตามนะครับผมเราก็มากินให้ดูเฉยๆว่ามันไม่ work
เดี๋ยวยูทูบเบอร์คนอื่นเอาไปทำตาม
เออนะครับไม่ได้นะครับเฉยเลยอืม
เดี๋ยวยูทูบเบอร์คนอื่นเอาไปทำตามบอกเอ้ยแจ็คแบ็คโพบอกเอ้ยเยี่ยมมาทำมั่งดีกว่า
เอ้ยนี่มาแนวกิ่งจะแป๊กโฮนะฮะก็เราสองคนก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม อิมอุ่นแกงอะไร
อะไร ลืมลืม
แล้ว เอาใหม่ <laughs> หนึ่งสองสามก็ลากันไปก่อนนะครับผมก็พวกเราขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับพวกเราผมนิก BAM SKAM และอิมอุ่น
BAM SKAM
อ่าพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมกล้องมีมุมเดียวก็ประทานอภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า
มา เต้นปิด
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อย่าพูดไม่จบเลย
ไม่ได้
<laughs> ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีมุมให้นะผมวันนี้อ่าคนถือกล้องเราไม่อยู่นะครับผมยังไม่ตื่นนะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับปิดคลิปได้เลย
บ๊ายบาย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโฟ